สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เพื่อตอบสนองนะครับในความสร้างสรรค์ของการทำอาหารนะครับ ทางรายการเราก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายการ แบ่งออกเป็น สาม ช่วงด้วยกัน ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นช่วงที่ประธานสรรหาของเราเนี่ยได้ไปคัดสรรและสรรหาเชฟที่มากด้วยฝีมือนะครับ เข้ามาเพื่อท้าชิงกับ Iron Chef ของเรา โดยในช่วงแรกนี้เขาจะมาทำอาหารเมนูพิเศษ เมนูส่วนตัวหรือที่เรียกว่า Signature Dish ของเขาให้พวกเราได้ชิม และก็ได้ดูกันว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติ พอที่จะเข้าไปท้าชิงกับ Iron Chef ของเราหรือเปล่า เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมไปพบกับประธานสรรหาและแขกรับเชิญของเราเลยครับ อาจารย์จำนงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พิงพาสันครับ
ครับ
ดีเจเชาเชา
สวัสดีครับ
น้องจิ๊บปกฉัด และคนสุดท้ายเฮียหมู โอ้โห
อ๋อ อะไรนักหนาแล้ว เอ้าคนก็ชื่นชอบ
อาจารย์ครับพี่อิงเป็นไงครับ ไปคัดสรรสรรหาเชฟที่มาด้วยฝีมือมาแข่งหนึ่งท่าน หายากไหมครับในประเทศเรา
จริงๆก็ไม่ยากนะครับมีอยู่ตลอดเวลาครับเรามีใช่ที่เก่งๆนี่คือมันหลบซ่อนอยู่เยอะไปหมดเลย
ฮะ มีเยอะนะ ซึ่งอย่างคุณชาวชาวนี่พี่อิงว่าจะสามารถเข้ามาแข่งกับ Iron Chef ของเราได้ไหมฮะ
ก็คงจะได้ครับตอนบ่าย
ทำไมต้องเป็นตอนบ่ายๆครับพี่
ๆคือจริงๆยังไม่จบชาติไหนก็ไม่รู้
ชาติหน้าจะดีครับ
โอ้โห
เออ ดูสิ แต่จะ
เออ
สักวันหนึ่งสักวัน
พยายามสู้พยายามให้เต็มที่
เคยชิมอาหารฝีมือเฮียหมูเขาไหม
เฮียหมูเนี่ยเหรอครับ
เฮ้ยจริงเหรอเฮียหมูทำอาหารเป็นเหรอคะ
โอ้โหนี่คือความน่าเชื่อถือของเฮียหมูนะครับท่านผู้ชม
เป็นตายแล้วตายแล้ว
เอาเหรอ
เออ
จริงเหรอทำ
เห็นหุ่นแบบนี้แกทำอาหารเก่ง
ผมเนี่ยแหม
เมนูที่ทำบ่อยๆคือ
เอ่อ ปลาเหนื่อย
ปลาเหนื่อย
เป็นยังไงอ่ะ
ปลาร้าปิ้ง
ปลาร้าปิ้งอ๋อนั่นคือปลาร้า
อ๋อ ปลาร้า
ปลาเหนื่อย
ปลามันเหนื่อย
มานี่มามาข้างนอกมา
ผักเทียด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเขาเคยเขาเคยมาทำอาหารให้ผมทาน
เทียเผื่อน้องด้วย
จริงเหรอครับพี่
เป็ด ปลาร้า
เป็ดปลาร้า
เป็น
เป็ด
ใช่
ยังไงอ่ะ
เป็นตัวๆเหมือนเหมือนเหมือนเป็ดย่างอย่างนั้นมาแล้วก็มายังไงนะ
เอามาเค้ากับปลาร้า
มาครับแล้วเอาปลาร้าเนี่ยครับใช้แปรงแปรงสีทาบ้านนี่นะครับ
ทา ครับเอา
จุ่มปลาร้าแล้วก็ทา
อ๋อ
เฮ้ย
ย่างเป็ดก่อนย่างเป็ดพอเริ่มจะเริ่มจะสุกปั๊บปลาร้าค่อยๆทาทาไปเรื่อยๆอย่าทามากมันจะเค็มแล้วมันจะหอมกลิ่นปลาร้ามันจะออกออกเหมือนอาหารฝรั่งเศสนิดๆออก
เออ อ่า โอ้ย
ละมุนละไมอ่ะถามเขาถาม
แล้วแล้วเขามีเทคนิคอีกพริกของเขาเนี่ยเวลาโขลกพริกเนี่ยต้องละเอียดยิบ
ใช่เม็ดพริกเนี่ยสำคัญมากบางคนต้องโขลกให้ละเอียดยิบจนเม็ดพริกแตก
อ๋อ อืมเรียกว่าทำให้มันเป็นตำนาน
ใช่มันตามนานอ่ะตามนานเนี่ยมันถึงจะแตกไง
ถูกต้องครับผม
อ๋อ ทันกัน
แล้วจิ๊บล่ะเป็นไงได้ทำอาหารบ้างไหม
ค่ะ จริงๆแล้วจิ๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารค่ะส่วนใหญ่จะทำขนม
อ่าชอบเบเกอรี่
อ๋อ
ใช่ชอบเบเกอรี่แต่ว่าขนมก็คือทำได้ทำได้เป็นพวกแบบบราวนี่คุกกี้พายเอ้ยแต่ว่าถ้าไทยนะจิ๊บทำฝอยทองทองหยิบทองหยอดทำได้
โหฝรั่ง อ่า อ๋
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออันนี้
สุดยอดนะแล้วเฮียหมูล่ะนอกจากทำทานเองแล้วเนี่ยมีไปทานข้างนอกบ่อยไหมครับ
อ
ก็ไปเรื่อยครับผมจะไปผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้ว
ใช่
ร้านไหนอร่อยจะไปจะไปส่วนมากจะถนัดไปทางอาหารอีสานพวกอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
ล่าสุดเห็นไปทานตามสามแพร่งอะครับผม
ครับครับ
เอ้ย อันนั้นของไหว้แล้ว
รัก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 
ซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งสามท่านนะก็จะมาช่วยประธานสรรหาของเราเป็นพยานว่าเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยอาหารของเขาเนี่ยอร่อยและฝีมือของเขาเนี่ย ต้องดีพอที่จะเข้าไปเจอกับเชฟกระทะเหล็กของเรา ซึ่งเชฟท่านนี้นะครับผมพี่อิงและ อาจารย์จำนงนะครับเป็นผู้สรรหามาเชฟคนนี้เนี่ยเขามีความเป็นมายังไงครับ
เชฟคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเรา
ครับ
import
import อีกแล้ว
import มาเลยครับก็นะฮะแล้วก็จากประสบการณ์ของเชฟคนนี้นะครับก็ยี่สิบกว่าปีเราได้ทราบข่าวแล้วก็ได้ติดต่อมา
ซึ่งเชฟท่านนี้นี่มาไกลครับมาจากฮ่องกงเลยทีเดียว อยากเจอไหม
อยากครับ
ไปพบกับเขาครับผมเชฟเหลียงครับ
ฮ่องกง ดินแดนที่ไม่เคยหลับไหล เมืองแห่งแสงสีและความบันเทิง และเป็นแหล่งรวมอาหารรสเลิศที่หลากหลายที่ถูกปากของคนทั่วโลก รวมไปถึงเป็นแหล่งกำเนิดของเชฟชื่อดังระดับโลกมากมาย และเขาคนนี้มีนามว่าเชฟเหลียงปันไทย เชฟชื่อดังชาวฮ่องกงผู้มากด้วยความสามารถจากร้านอาหาร King Palace ร้านอาหารระดับประเทศของฮ่องกงที่มีมากกว่า หก สาขาทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทย เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากฮ่องกงและบินตรงสู่ดินแดนแห่งสยามประเทศเพื่อมาท้าดวลกับเหล่าเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วยฝีมือการทำอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงที่ใช้ศิลศาสตร์คลุกเคล้าเมนูด้วยลีลาอันร้อนแรงเชฟเหลียงสามารถสร้างสรรค์เมนูอลังการที่หลากหลายได้อย่างรวดเร็วและนี่แหละครับเชฟเหลียงเจ้าแห่งยุทธจักรอาหารจีน
泰國嘅師傅啊煮中國嘅餸菜，同埋我哋中國嘅師傅煮中國嘅餸菜，邊個好食？大家拭目以待啦。
สวัสดีครับ Welcome to Iron Chef Thailand. Nice to have you here. นี่คือเชฟเหลียงนะครับผมส่วนท่านที่ยืนอยู่ข้างๆนี้ครับคุณมิมี่ซึ่งจะมาเป็นล่ามให้เราในวันนี้ เห็นบอกว่าเชฟเหลียงนี่เริ่มทำงานตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลยคือเริ่มตั้งแต่แบบยังไม่ได้เป็นเชฟนะคือมาถึงก็เริ่มตั้งแต่แบบถูพื้นล้างจานอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
即係我由細入行嗰陣時咧，即係做啲即係比較低下層嘅廚房工作，咁一步一步咁慢慢升上嚟做師傅嘅。
ค่ะก็ตอนที่เขาเพิ่งเริ่มเข้าเรียนนะคะเขาจะทำงานที่ทางด้านไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อะค่ะแล้วเขาก็จะก้าวขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นการมาเป็นเชฟค่ะ
วันนี้มีคอนเซปต์กับอาหารที่จะมาทำในวันนี้ยังไงบ้างครับ
แล้วสำหรับในวันนี้นะคะเขาจะมาทำอาหารต้นตำรับสูตรฮ่องกงนะคะ
นะครับ
จะถามเขาว่าวันนี้เขามั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
咁今日你有幾大信心呢？
誒，一百個信心。
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อย เดี๋ยวเราจะได้มาดู Signature Dish หรือว่าเมนูพิเศษของเขาเพื่อมาเรียกน้ำย่อยเราก่อนเลย กับวัตถุดิบวันนี้ที่เราจะใช้อยู่ตรงนี้แล้ว
อะไรอยู่ในนั้นน่ะยังไม่รู้
ครับผมเชิญครับครับ
ไอ้สวายแข่งมาซาลาลาไปไรมิ
โอ้ย พอแล้ว มันจบตั้งแต่สวายแล้ว
เขามีคำหนึ่งเขามีคำหนึ่งเดี๋ยวลองหน้าเชฟจะเปลี่ยนครับ
มันจบตั้งนานแล้ว
พูดคำว่า
งอเซ็กกอจ้องหมันหน้าไงเห็นไหม
อะไรวะ
เห็นไหม
จิ๊บแจ๋วอ่ะแปลว่าอะไร
พูดปุ๊บหน้ายิ้มเลยเห็นไหม
แปลว่าอะไรคือหนูหนูชอบพี่มาก
อะไรวะหงอต้องหงอแจ็คหมัน
ไม่ใช่แปลว่า I can't speak Chinese
พูดภาษาจีนไม่ได้
พูดภาษาจีนไม่ได้แต่ถามเขาเป็นภาษาจีนไง
อ๋อ อะไรเป็นนี่ห่าวนี่ห่าว
เอาละ ได้เวลาที่จะมาพบกับวัตถุดิบของเราแล้วนะครับผม เชิญครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้คือปลาไหลทะเลครับ โอ้โห ปลาไหลทะเลนี่ตัวใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากน่ากลัวมาก
คือมี
ปลาไหลทะเล สัตว์น้ำที่มีลำตัวลื่น มีผิวหนังเป็นเกล็ดขนาดเล็กแทบจะมองไม่เห็น อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง ขนาดโตเต็มที่ยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นวัตถุดิบที่ชาวจีนและชาวฮ่องกง นิยมนำมาทำอาหารกันอย่างแพร่หลาย
ที่ผมสังเกตนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นนี่ฮะหูเริ่มเลยฮะเจ้าปลาไหลตัวนี้จริงๆแล้วนอกจาก
ครับ
ที่เขาเรียกว่าปลาไหลทะเลลึกแล้วเนี่ยยังมีเรียกว่าอะไรครับพี่ครับ
ที่พันธุ์นี้ที่พี่เคยกินเนี่ยเขาเรียกว่าปลาไหลหูดำครับ
แล้วเขาบอกว่ากับวิธีการเตรียมใช่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ตักปลาขึ้นมาก่อนนะคะหลังจากนั้นเนื่องจากมันมีเมือกอยู่ตรงผิวหนังนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเอาไปลวกในน้ำร้อนนะคะเพื่อที่จะให้เมือกหลุดออกมา
ครับ ครับผมแล้วหาทานได้ง่ายไหม
จะหายากหน่อยนะคะเนื่องจากที่ฮ่องกงอะค่ะจะมีอาหารประเภทนี้ในภัตตาคารดังๆต่างๆนะคะไม่เกินสิบล้านนะคะ
ครับ ครับ
แล้วสำหรับในประเทศไทยอะค่ะก็จะมีโชว์ในที่นี้รายการเดียวเท่านั้นเองนะคะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ใส่ใส่ถุงมือด้วยฮะ จับแล้วครับจับแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ใหญ่มากตัวเป็นโลเลยเนี่ย
โอ้ ย
อย่างที่บอกว่าดุนะฮะ
ที่ผมเคยกินตัวเล็กกว่านี้เยอะเลย
ครับผม
นี่ขนาดเอาขึ้นยังลำบากเลยนะ
ครับ ไปแล้ว โอ้โหเชฟแกใจเย็นมากนะครับ อ๋อใช้ผ้านะครับ
ครับ
จับเจ้าปลาไหลขึ้นมา
เอ๊ะจัดจ้า
โอ้ยแล้วตรงหน้าเขาเลย
เออ
ตัดครึ่งเลย
ครับน้ำร้อนโอ้ย
ร้อนใส่เลยนะครับ ทำงาน
นี่ไงวิธีการขูดเอาเมือกออกแต่บอก
เห็นเชฟเหลียง ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจแล้วก็ทำได้อย่างแบบว่านิ่งๆสบายๆมากเขามั่นใจมากไหมครับว่าวันนี้เขาจะสามารถเอาชนะ Iron Chef ของเราได้
誒一百個信心。
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยได้ดูกันแน่แต่ตอนนี้เรากำลังลุ้นกับเจ้าปลาไหลซอสฮ่องกงสูตรต้นตำรับใช่ไหมครับแล้วอย่างปลาไหลหูดำที่ที่พี่อิงเคยได้รับประทานมานี่เคย
ที่จังหวัดตรังครับจังหวัดตรังใช่ครับจังหวัดตรังมีเยอะเลยครับ
น้องจิ๊บทานไหมพวกปลาไหล
ไม่เคยกินปลาไหลเลยใช่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งเกลียดมากเลยปลาไหล
เกลียดพวกปลาไหลและยิ่งปลาไหลหูดำนี่เกลียดเกลียดมาก
เกลียด
เออ
เกลียด
อันนั้นรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้หมายถึงเจ้าปลาไหลที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าน้องจิ๊บพยายามจะสื่ออะไรแต่ว่าเราข้ามไปเราข้ามมันไป ครับตอนนี้ก็เริ่มมาเตรียมนะครับผม วัตถุดิบต่างๆอื่นๆนะครับก็มีหมูกรอบมีเห็ดหอมมีต้นหอมที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็สับ
นี่ลักษณะเป็นอาหารจีนเลยนะครับ
ใช่ครับ
สไตล์จีน
นี่ลืมบอกไปว่าปลาไหลตัวขนาดนี้ แพงเหมือนกันนะครับ ตัวเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่า
แต่ยังไม่
อ๋อนี่หั่นเป็นแว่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 น
เหมือนเหมือนปลาดุกเนาะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำปลาไหลหรือว่าวัตถุดิบต่างๆของแต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีแตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับผมอย่างอย่างเชฟเหลียงเองก็เป็นเชฟนะครับจากภัตตาคารดังจากที่ฮ่องกงมานี่ก็จะเป็นวิธีการจัดการหรือว่าเตรียมปลาไหล
ดูมันสดขนาดไหนหั่นมาในเนื้อมันแข็งเลยเด้งเลยหั่นแบบ ของมันสดไงสดจากไร่เลยอ่ะ
ครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเราได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเราเรียน เรียนวิธีนี้จะจดจำง่าย
ใช่เพราะว่ามีสาธิตให้เห็นมากกว่าที่เราจะมาพูดแล้วก็แล้วก็ลองไปทำกันดูเองนะครับ
เนี่ยอยากรู้ว่าทำยังไงเพราะปลาไหลชนิดนี้จะคาวนิดนึงด้วยครับต้องมีวิธีทำที่ไม่ให้คาว
ใช่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเห็นมีเครื่องเคียงเยอะมากนะครับรู้สึกว่าจะมีคล้ายๆกับซอส เอ็กซ์ โอ
ครับ
หรืออะไรประมาณนั้นถามเชฟได้ว่าพวกวัตถุดิบประกอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็เอ่อก็จะเห็นในนี้นะคะก็จะมีเห็ดอะค่ะแล้วก็มีหมูกรอบแล้วก็มีผักด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เป็นต้นหอมอะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีซอสที่เขาปรุงขึ้นมาพิเศษเป็นต้นตำรับของเขาเองนะคะ
อ๋ออันนี้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าวิธีการทำซอสของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะตอนที่ผมเห็นนี่ตัวนี้มีแล้วมีน้ำมันงา มี น้ำมันหอยซีอิ๊วดำนะครับ มีกระเทียม คราวนี้เนี่ยตอนไปแข่งกับ Chef เรามีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งแล้วทำสี่เมนู พร้อมที่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าวัตถุดิบคืออะไร เขามั่นใจไหมครับว่าเขาสามารถทำออกมาได้แน่
ครบทั้งสี่เมนู
係一百個信心。
ก็มั่นใจเต็มร้อยเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้ยะ
ๆโจชิงชื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มี
อะไรครับ
ฟองเต้าหู้ แล้วก็น่าจะเป็น
誒自己調製嘅醬料。
เป็นซอสที่เขาปรุงขึ้นมา
นี่ไง
พิเศษคือเจ้าตัวนี้
สูตรลับสูตรลับบอกใครไม่ได้
ที่เอาหมูแล้วก็เอ่อเห็ด
นะครับที่ผัดกับซอส
แล้วก็เติมน้ำซุปอีกนิดนึง
มีงานแต่งแน่
รู้ได้ง่ายอ่ะ
ใส่น้ำซุป
เขาชิม
ตอนนี้ปลาไหลลงไปแล้วนะครับ
ชิมดูก็รู้ว่าอร่อย
อันนี้
เอ้ยอร่อยมาก
นี่ก็คือ
แต่วงจรชีวิตของปลาไหลหูดำหรือตูหนาเนี่ยแปลกนะครับ
ครับ
คือเขาต้องไปในทะเลแล้วก็สืบพันธุ์วางไข่
ครับ
พอเป็นตัวอ่อนก็ว่ายกลับมาใหม่มาอยู่ที่น้ำจืด
ในขณะที่ปลาแซลมอนอยู่ในทะเล
แต่มาวางไข่
แต่มาวางไข่ในน้ำจืด
น้ำจืดสลับกัน
เออสลับกันงงนะครับอ่าครับตอนนี้ก็เร่งไฟแล้วฮะแล้วก็ผัด
น้ำครับ
มันอร่อย
อ๋อเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วครับ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ
โอ้โห เทคนิคมากมายอ่ะ
跟住
มาเสร็จแล้ว
ระวังเลือดนะ
แล้วดูความเอ่อพองของเห็ดหอมเขาสิโอ้โหน่ากินมากๆเหมือนเหมือนปลาดุกอย่างที่คุณเจ้าชาวว่าจริงๆครับ
กินมากอ่ะ
เรียบร้อย
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับเรียบร้อยครับ
เมนูปลาไหลทะเลซอสฮ่องกงสูตรโบราณ ปลาไหลทะเลที่ชุบกับแป้งทอดในน้ำมันร้อนๆ ราดด้วยซอส เอ็กซ์ โอ สูตรต้นตำรับ ปรุงแต่งด้วยหมูกรอบผัดเคล้าให้เข้ากันจนหอมหวน เป็นเมนูที่เย้ายวนชวนให้ลิ้มลอง
หลังจากเห็นวิธีการละเอียดอ่อนในการจัดเตรียมปลาไหลมาแล้วตอนนี้นะครับ ก็ออกมาเป็นจานที่จะให้พวกเราได้ชิมกันแล้ว กับเมนูปลาไหลทะเล ซอสฮ่องกงสูตรต้นตำรับหรือสูตรโบราณนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วชิมได้เลยครับ
รอเวลานี้มานาน
เฮ้ย
เอาลุยเลยดีกว่า
อยากได้ยินคำนี้มานานเลย โอ้โห นี่กดลงไปที่เนื้อปลาไหลนะ มันยังเด้งอยู่เลยอ่ะ
ถูกต้อง
ลองชิมแบบเปล่าๆดูก่อนดีกว่า
เป็นไงต้องถามถามจิ๊บก่อนเลย ในฐานะที่กินทานปลาไหลครั้งแรก
มันเขาเรียกว่าอะไรมันเด้งๆอะค่ะ
เนื้อแน่นใช่ไหม
แน่น
เนื้อแน่น
หอมมากนี่คือกลิ่นยังติดปากอยู่เลยอะว่าแบบ
อ่าฮะ
ไหนไหนจริงเปล่าขอดมหน่อย
น้อง
เขาแค่บอก
น้อง เออ
ไปสูตรแล้วมันหอมที่ปากหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชา
จ๋า
อ๋ออ๋อเขาให้ชิม นี่กินจริงจังเลยนะ
เอ้าพี่จะได้รู้ถึงรสชาติว่าเออมันขนาดไหน
อ๋อ
เป็นไงพี่อิงครับ
เนื้อมันหนึบมากนะครับ
ครับ
แล้วซอสที่มันเคลือบไปทุกอนูเลย โอ้โหอันนี้เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยม
ไม่มีกลิ่นคาว
ฮะ
ไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีเลยนะครับ เพราะสดมาก ต้องถามเชฟก่อนเลยว่าพอใจกับกับผลงานนี้ไหมที่ได้ทำในวันนี้
都 OK 啦。
ครับผม
โอเคค่ะ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าต้องไปเจอกับ Iron Chef ของเราแล้วเนี่ยมั่นใจอยู่ไหม
誒，好大信心。
ก็มั่นใจอยู่มากค่ะ
โอ้โห ยังมั่นใจเต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับ แต่จะสามารถพิชิตเชฟกระทะเหล็กของเราได้จริง ๆ หรือเปล่า ช่วงหน้าครับ ครู่เดียวครับ